สวัสดีครับช่อง MotoGame Thai นะครับ ผมจะไปร้าน AutoRoute นะครับ วันนี้จะอัปเกรดตัวใหม่นะครับ รีโมทที่เราเคยใช้นะครับ เป็นปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้กับ SmartPhone ได้นะครับ แทนรีโมทที่เรากดนะครับปะ ตอนนี้ผมอยู่แถวเขตดอนเมืองนะครับ ก็ อยู่ประชาอุทิศนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งถึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในซอย ช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับ ก็ขี่ระมัดระวังด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ถึงร้านแล้วนะครับ ร้าน AutoRoute นะครับ ผมมาก่อนเวลานะครับ ก็ ขี่หาอะไรกินก่อนก็ได้นะครับ หรือว่านั่งเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ร้านเปิด 11:30 นนะครับ ก็ระหว่างรอเนี่ยผมก็นั่งเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอร้านเปิดก่อน ร้านเปิดแล้วนะครับ ก็ 11:30 นแล้วก็ เดี๋ยวรอ ช่างเขาเตรียมของก่อนนะครับ ก็ใครสนใจอยากติดสัญญาณกันขโมยนะครับร้าน AutoRoute นะครับ มี 2 ราคานะครับ จะมีตัวท็อปกับตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาที่ผมติดตั้งก็ตัวนี้นะครับ สามารถอัปเกรดเป็นตัว อัพ รีโมทเป็นมือถือได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอใช้รีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวรอช่างแกะชุดสีก่อนนะครับ ช่างกำลังแกะชุดสีนะครับทำการติดตั้งอัพสัญญาณกันขโมยตัวเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับแล้วก็ใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอช่างติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ
อันนี้เป็นแอปสำหรับการสั่งงานการขโมยจากมือถือเนาะอันนี้เราติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราอัปเกรดชุดนี้มาให้แอปตัวนี้สั่งงานได้แทนรีโมทหนึ่งตัวนะเพราะฉะนั้นกดนี่ เราล็อกนะครับ
อืมล็อก
ล็อกแล้วนะสัญญาณเป็นตัวนี้นะเพราะฉะนั้นใครมาโดนรถก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นเสียงนี้โดนรถเนาะ
อืม
เมื่อตัวเขาโดนขยับเขาก็เตือนก่อนนี่ก็การทำงานปกติเหมือนการขโมยตัวเก่า เพราะฉะนั้น ใครมาขยับเขยื้อนรถร้องเรากดอะไรครับผมสอนทุกครั้งเนาะ ล็อกไว้ก่อนเพื่อหยุดการขโมยเนาะ
อืมครับ
ตัวนี้อย่าไปกดคลายล็อกเพราะว่าถ้าคลายล็อกแล้วเราอยู่ไกลจากรถแล้วเนี่ยทำไมถ้าเป็นโจรคนร้ายมันจะ สตาร์ทรถออกไปได้ถูกไหมถ้าเหมือนมันแทงเบ้ารถเราเนาะ
อืม
เพราะนี่ล็อก คลายล็อกตัวนี้คือสตาร์ทสายฟ้า
สตาร์ท
วิธีการก็เหมือนกับการกดที่รีโมทนั่นแหละเราเปลี่ยนมาใช้มือถือก็เป็นตัวนี้1 2เป็นไงสุดยอดเลยนะ
อืม
เจ๋าๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็วิธีการเราสตาร์ทแล้วเราจะดับเครื่องเราก็กด คลายล็อกตัวนี้
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันทุกอย่าง4ปุ่ม เหมือนเดิมตัวนี้ก็เป็นปุ่มสำหรับเรียกหรือค้นหารถที่เป็นปุ่มกระดิ่ง
อืม
นี่ นี่รถก็มีการร้องออกมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้เหมือนรีโมทเลยเพียงแต่ย้ายมาอยู่ที่มือถือใช้งานง่ายขึ้นสำหรับคนที่ชอบความเท่นะหรือใครที่ใช้เป็น
ถือ
สำหรับหรือใครที่ใช้เป็นพวก ขับขี่ไรเดอร์นะ
อืม
สั่งงานบนมือถือทั้งวันตลอดอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เก็บ รีโมทไปได้เลย
เออใช้มือถือแทน
เราใช้แต่มือถืออย่างเดียวสะดวกกว่านะรับงานรับสินค้ารับออเดอร์จากมือถืออยู่แล้วถูกไหม
อืม
เราก็สลับหน้าจอไปมาสลับปุ๊บรถที่ล็อกอยู่เราก็กดคลายล็อกแล้วเราก็สั่งสตาร์ทรีโมท
อืม
ทำไมครับขี่ไปได้เลยถูกไหมแล้วก็ทำได้เนาะนี่หนึ่งสอง นี่ถึงหน้าบ้านลูกค้าใช่ไหมดับเครื่องนะครับจะเดินไป
อืม
ข้างในหาในซอยในหาบ้านลูกค้ากดล็อกไว้ก่อนใช่ไหมกลับมาปุ๊บส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากด
อืม
คลายล็อกแล้วสตาร์ทใหม่ทุกอย่างอยู่บน
คลายล็อก
มือถือทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเป็นไรเดอร์คุณจะเป็น
อืม
Grab Bike หรืออะไรก็ตามนะครับใช้ตรงนี้สะดวกดีเหมือนกันนะ
สะดวกมาก
สะดวกมากๆเลยเนาะโอเคและอีกอย่างหนึ่งนี่มีฟังก์ชันหนึ่งด้วยที่ผมจะสอน เราสามารถเปิดฟังก์ชัน Shake to Lock Unlock Automatic ได้นะครับ นี่
อืม
เลือกได้3ระดับจะเป็น
สามระดับ
แบบเขย่าเบาๆให้มันทำงานหรือเขย่ากลางๆหรือแบบว่า บางทีเราใส่มือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงต่างๆแล้วถ้ามันเขย่าง่ายไปมันก็จะกลายเป็น ล็อกรถไปง่ายๆเนาะก็ให้มันอยู่กลางๆหรือหนักก็ได้นะครับหรือถ้าเผื่อใคร
อืม อืม
เดี๋ยวเราเลือกเป็นแบบ light ก่อนเลือกเป็นแบบ light เพื่อที่เราจะทดสอบให้เห็นเนาะผมขออนุญาตเก็บนิดนึง
อืม
ปึ๊บ ปิดหน้าจอแบบนี้ เราอยู่บนพื้นหลังแล้วเรียบร้อยนะ
อืม
ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยู่นะผมลองเขย่าก่อน เขย่าครั้งแรกเป็นอะไรปี๊บเดียวก็เป็นล็อกอยู่เพราะฉะนั้นถ้ารถล็อก
ล็อก
หารถเจอแล้วรถเราอยู่ตรงนี้เราขี้เกียจเปิดหน้าจอไงเพราะหน้าจอเราก็มาถึงรถเราหยิบเฉพาะมือถือขึ้นมาแล้วก็กด
อืม
คลายล็อกแล้วเราก็
คลายล็อก ไปเลยไขกุญแจ
กุญแจขี่ได้ บางคนก็ขี้เกียจเปิด นู่นนี่นั่นเนาะเราก็หยิบเฉพาะมือถือขึ้นมา ล็อก
ล็อก
ถ้ามันล็อกอยู่ ก็คลายล็อกถ้ามันคลายล็อกอยู่
คลายล็อก
มันก็จะล็อกใหม่แค่นี้เองเนาะ
อืม
ง่ายๆแล้วก็สะดวกสำหรับคนที่เริ่มจะหัดใช้ตรงนี้กันนะ
สะดวก อืม
ก็เจ๋ง โอเคครับ
หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ช่างแนะนำให้ผมลองใช้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมซื้อมาเนี่ย ยังไม่มีการอัปเกรด SmartPhone ใช้ผ่านรีโมทนะครับ ก็เฉพาะเป็นรุ่นธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยรุ่นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรีโมทแบบมีหน้าจอแล้วก็เตือน ในเวลาที่เราเดินในห้างหรือไปตลาดนะครับมันจะเตือนสัญญาณระบบสั่นนะครับมันจะมีหน้าจอตัวท็อปนะครับแบบว่ามอไซค์ของเรามีการ โจรไปแตะตัวรถนะครับประมาณนี้นะครับก็ผมซื้อรุ่นธรรมดามานะครับมันมีการอัปเกรดมือถือด้วยนะครับแต่ว่าถ้าตัวท็อปมีใครแบบไม่ชอบไม่อยากใช้มือถือก็ มันจะมีรีโมทในตัวเลยนะครับก็คือเตือนสัญญาณการขโมยได้ด้วยนะครับแบบว่า ใครมาแตะรถมันก็จะสั่นให้แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็แค่ไว้พกพากรณีที่แบบว่า รีโมทของเราทานหมดหรือเราไม่อยากพกรีโมทเราก็ใช้ตัว มือถือก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีรีโมทเสีย ใช้งานไม่ได้แล้วเรายังมีแอปนะครับ แอปใช้ กันขโมยนะครับก็คือ พ่วงกับกล่องกันขโมยนะครับก็สัญญากันขโมยตัวนี้นะครับค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับ ขโมยยังไงก็หนีแน่นอนนะครับ และอย่างคือ การติดตั้งกันขโมยเนี่ยถ้าติดตั้งเองก็ต้องถามร้านนะครับว่าเราถ้าเราติดตั้งเองเนี่ยเราจะติดตั้งยังไงถามร้านได้นะครับร้านก็ชื่อว่า AutoRoute นะครับถามเขาได้นะครับติดตั้งเองติดตั้งยังไงทำยังไงแต่ถ้าเราแกะชุดสีไม่เป็นก็อันนี้เราก็ต้อง แกะเองนะครับแต่ถ้าเราแกะไม่เป็นก็ เราต้องขี่ไปร้านนะครับร้านอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ต่อไปนะครับก็เล่าต่อนะครับ สาเหตุที่ผมซื้อสัญญาณการขโมยนะก็คือเล่าเรื่องย้อนหลังอีกนิดหนึ่งนะครับก็มีคลิปเก่าให้ดูนะครับใครสนใจก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมติดตั้งกันขโมยเนี่ยคือ 1 ผมกลัวหาย 2 คือผม ซื้อแก้ขับมาแล้วใช้ดิสมาแต่ปัญหาที่ว่า ผมล็อกดิสแล้วบางทีอ่ะล็อกไปปุ๊บ แล้วผม ไปธุระแล้วกลับมาอีกทีนึงผมสตาร์ทรถแล้วขี่แล้วดิสไปชนตรงนี้ นะครับชนกระบอกโช้คนะครับกระบอกโช้คหน้าซึ่งทำให้รถอาจล้มได้นะแล้วผมลืมปลดล็อก ดิสหน้าด้วยนะครับก็เลยสาเหตุที่ว่าซื้อติดตั้งสัญญาณกันขโมยมานะครับแต่ว่า มันก็ช่วยได้นะช่วยได้เยอะอยู่นะถ้าเราไม่ได้ติดสัญญาณกันขโมยนะครับเขาก็ สมมตินะถ้าเราล็อกเบ้าก็จริงเขาก็จะถีบคอตรงนี้นะครับถีบตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายปุ๊บถ้าเราหักคอด้านซ้ายนะเขาถีบฝั่งซ้ายเพื่อไปเอ็นขวานะครับถีบปุ๊บเนี่ยเราก็เข็นไปเลยนะครับดันล้อ ดันถีบรถไปเลยนะครับ เบ้ากุญแจเนี้ยมันมีของเถื่อนนะครับ ยัดยัดยัดแล้วก็ไขประมาณนี้นะครับไขปุ๊บ แล้วก็เอาประแจทีนะครับคิดว่าประแจทีเสียบเข้าไปแล้วก็ไขไปได้นะครับอันนี้ก็คือการที่ ทำให้รถหายบ่อยๆนะครับถ้าเราติดสัญญาณการขโมยนะครับ ต่อให้แทงเบ้ากุญแจนะครับมันก็ร้องนะครับต่อให้ยกรถมันก็ร้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคืออันนี้รุ่นธรรมดานะครับก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวมีหน้าจอมันจะมีสัญญาณเตือนในระบบนะครับก็เหมือนเรียกว่า ดีกว่าลูกเล่นดีกว่าประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเรากดล็อกแล้วก็จริงนะครับสมมติว่า ถ้าเราเสียบกุญแจ นะครับคิดว่าประแจทีนะหรือว่ากุญแจผีนะครับ ปุ๊บ มันเริ่มร้องแล้วนะครับเห็นปะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยโจรหนีไปแล้วเห็นปะ ถ้าว่าแบบเฮ้ย โจรมันรู้ว่าสัญญาณการขโมยมันก็ไปแล้ว นะครับ โจรมือแบบว่ามือเบาๆสัญญาณขโมยยังไม่ดังนะครับยังไม่ทำงานแล้ว โจรแจม แทงเบ้านะครับก็คือใช้ประแจทีแล้วไขปุ๊บ มันร้องแล้วนะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับดู เนี่ยสตาร์ทรถไม่ได้แล้วครับ แล้วถ้าเรามาแล้วกดล็อกปลดล็อกก็ได้นะครับ รถมันก็หายปกตินะครับก็ลองก็มาดูว่าเอ้ย รถเรามีโจรอะไรเงี้ยมีโจรขโมยรถนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราอะ ที่อัปเกรดใช้มือถืออะ แล้วบังเอิญรีโมทของเราอะลืมเอามาหรือถ่านหมดนะครับ ล็อกรถก่อนนะครับ แต่ว่าด้วยที่ว่าเราพกกุญแจอย่างเดียวเนอะนะครับแต่ถ้าเราอยากไปข้างนอกนะครับ ปลดล็อกคอก่อนนะครับถ้าเราอยากไปข้างนอกนะครับปลดล็อกคอ นะครับแล้วเราด้วยที่ว่า เราไขแค่นี้พอปลดล็อกคอนะครับแล้วก็ปิดเบ้านะครับ แล้วเราก็ขี่ไปไหนก็ได้ครับแต่ว่าควรที่จะขี่ไปที่แบบว่า แวะซื้อจอดนะครับแบบว่าจอดแป๊บนึงแล้วก็ไปต่อนะครับเหมาะกับไรเดอร์อย่างเช่นรับออเดอร์ส่งอาหารจอดแป๊บนึงนะครับแล้วก็ล็อกรถไว้ไปรับออเดอร์จอดแป๊บนึงนะครับยังไงก็ไม่มีโจรขโมยแน่นอนครับเพราะว่าเรามีSmartPhone แล้วนะครับเราจะไม่ใช้รีโมทเจ้าตัว นี้แล้วนะครับก็คือ รีโมทพกพานะครับนี่ตัวนี้นะครับเพราะว่า เราไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยที่ว่าถ่านหมดหรือว่ารีโมทตกหายหรือว่าหายไปเลยอะไรแล้วแต่นะครับคิดไว้อย่างนั้นนะครับก็คือเราต้องใช้SmartPhoneแล้วนะครับดูนะ เราพกแค่กุญแจเวฟอย่างเดียวนะครับ เราปลดล็อกคอเราขี่ไรเดอร์นะครับแวะรับ อาหารมาส่งลูกค้านะครับเรากดเฮ้ย เราอยากกดล็อกอะนะครับ ล็อกแล้วนะครับเห็นป่ะ นะครับสมมุติว่าผมไปเดินส่งอาหารนะครับแล้วโจรนะครับโจรมาแตะปุ๊บ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะปุ๊บเฮ้ยมันร้องแล้วโจรไปแล้วนะครับอย่างเงี้ย นะครับเราก็ได้ยินเสียงเฮ้ยมีโจรมาแตะเรามาส่งเราไปส่งออเดอร์หน้าบ้านลูกค้าอยู่หรือว่าไปเข้าคอนโดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าอยากใช้งานปลดล็อกนะครับกดปลดล็อกตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็อยากขี่ต่อนะครับกดสตาร์ทรถรูปสายฟ้านะครับ เนี่ยครับติดแล้วแล้วเราก็บิดต่อ เนี่ยบิดไปทำงานต่อนะครับเมื่อถึงที่เป้าหมายปุ๊บเราก็กดปลดล็อก เครื่องดับปกตินะครับสมมติว่ารถเราหาไม่เจอนะครับอยู่ ไหนเนี่ยหรือว่าหมาไม่ฉี่เราก็กด เรียกหารถนะครับถ้ากดอีกทีนึง นะครับ อันนี้ก็จะเรียกไล่หมาอะไรพวกนี้นะครับ แบบ หมาไม่ฉี่รถประมาณนี้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ครับลูกเล่นไม่มีอะไรมากครับก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธSmartPhoneนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจอยากติดสัญญาณกันขโมยนะครับก็จะมี2รุ่นนะครับรุ่นแรกแต่ผมใช้รีโมทราคา 1,500 แล้วถ้าอัปเกรดด้วยนะครับอีกประมาณ600ก็เป็นรวมแล้ว 2,000 ต้นๆนะครับ 2,100 2,200 ประมาณนี้นะครับ ก็รุ่นของผมนะแต่ถ้าใครไม่อยากอัพSmartPhone อยากใช้รีโมทด้วยงบน้อยๆ ราคา 1,550 ประมาณนี้นะครับก็คือรุ่นต้นๆก็คือใช้แค่ รีโมทอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าใครอยากเจ๋งแจ๋วๆแบบ อัพ เท่มาหน่อยอัพSmartPhone นะครับประมาณนี้เพิ่มมาอีกประมาณ600นะครับแต่ถ้า อยากได้ตัวท็อปเลยจบทีเดียวแต่ว่าไม่สามารถใช้SmartPhoneได้เพราะว่ามันมีรีโมทในตัวแล้วก็คือรีโมทหน้าจอนะครับก็เป็นตัวท็อปอีกรุ่นหนึ่งก็คือเสียงก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเสียงดูดีขึ้นด้วยนะครับก็เป็นตัวราคา 2,500 น่าจะนะครับที่คร่าวๆนะผมพูดคร่าวๆราคาถ้าอยากได้รายละเอียดก็ไปสนใจติดต่อ AutoRoute ได้นะครับAutoRoute เนี่ยครับก็ ไปติดตั้งได้เลยนะครับ ที่แถวดอนเมืองนะครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลซื้อไปได้นะครับแต่แกะชุดสีไม่เป็นก็ลองไปหาศูนย์ที่รับติดตั้งได้นะครับก็คือศูนย์ Honda ให้เขารื้อชุดสีให้แล้วก็ลองติดให้เขาติดตั้งดูหรือว่า หาร้านนอกที่เขารับ แกะชุดสีได้นะครับแล้วลองติดตั้งดูนะครับแบบพวกงานไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ติดสัญญาณกันขโมยนะครับอัปเกรดเพิ่มประมาณนี้ครับเจ้าตัวรีโมท ประมาณนี้นะครับโอเค บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครสนใจ ไปติดต่อ AutoRoute ได้นะครับคือที่เพจใน Facebook หรือว่า ใน Shopee มีขายเหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายครับ